สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวสู่คนสู่คน ต้อนรับกับช่องนัท น้ำฝนอีกตามเก่าตามเคยครับ มื้อนี้สิมาตอบคำถามพี่น้องครับ ที่เพิ่นหากล่องข้อความบ่พ้อเนาะนะครับ กล่องสนับสนุนนั่นล่ะเพิ่นว่านะครับ เพิ่นสิไปเบิ่งกล่องเนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเช็คเนี่ยเนาะ เพิ่นหาบ่พ้อครับ มื้อนี้บ่าวนัทสิมาพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ ไปครับ ต่อครับ พี่น้องครับ กดเข้าไปที่ Facebook ครับ นะครับ ปกติแล้วพี่น้องเฮาจะกดตรงแดชบอร์ดเนาะนะครับ แล้วเพิ่นก็จะอยู่แถวนี้นะครับเนาะ กล่องข้อความเฮา เพิ่นจะอยู่ตรงการแนะนำโปรไฟล์เพิ่นว่า แต่ว่ามันบ่มีเนาะนะครับ มันบ่มีแล้ว มันไปไสเพิ่นว่า บ่าวเพิ่นว่านะครับ การแนะนำโปรไฟล์เฮาไปไสเพิ่นว่านะครับ การแนะนำโปรไฟล์เฮาบ่มี หาบ่พ้อไปหาอยู่